Apple cider ก็คือแอปเปิลที่ผ่านการหมักนะคะ เขาจะมีกรดอะซิติก ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ในการดูแลสุขภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะ ดูแลเรื่องน้ำตาลในเลือด หรือระบบการย่อยอาหาร แต่ apple cider จริงๆเนี่ยทานยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นกรดสูง เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยทำให้เราเสียวฟันด้วยนะคะ บางคนก็รู้สึกแสบกระเพาะ ฉะนั้นมันก็เลยหาตัวช่วยเป็น apple cider แบบ gummy ค่ะ apple cider gummy ของ Natural Key นะคะ เขาเป็น gummy ที่แบบว่ารูปแอปเปิลน่ารักมาก วันก็จะทานแค่วันละ 2 เม็ดตอนเช้านะคะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยนี่ค่ะ ก็จะกินอย่างนี้ 2 เม็ดตอนเช้านะคะ รสชาติเขาจะเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆด้วย อร่อยดีนะคะ กินง่ายกว่าดื่มน้ำ apple cider อีกนะ ใครสนใจ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ตามไปกดซื้อได้เลย